เมื่อวานนี้นะคะ ตอนเย็นน้องซิมบ้านะคะ แมวกำพร้าที่เรารับมาเลี้ยงกันนะคะ ครบอายุ 4 เดือน แล้วเราก็มีนัดกับหมอนะคะ ต้องไปรับวัคซีนเข็มที่ 2 คือพิษสุนัขบ้ากับกระตุ้นหวัดแมวนะคะ ก็ทำการชั่งน้ำหนักเขาอยู่ที่ 2 โลครึ่งนะคะ อายุ 4 เดือนพอดีเป๊ะ นี่ค่ะวัคซีนหน้าตาวัคซีนกระตุ้นหวัดแมวแล้วก็พิษสุนัขบ้านะคะ ก็ฉีดชุดนี้แล้วก็ไม่ต้องฉีดอีกแล้วนะคะ เขาก็ทำการถ่ายพยาธิครบเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะก็
เจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลยค่ะ รับวัคซีน
กด อ้าวอ๋อเป็นวิดีโอเหรอโอเคอัดไว้อัดไว้ รอปิด ก็เจ้า
แล้วก็ถ้ายามีไหมที่บ้านตัวยายังมีเหลือไหมคะซอง
มาฉีด2เข็มนะคะพิษสุนัขบ้าเข็มสุดท้ายแล้วก็หวัดแมวอีกเข็มค่ะครบแล้วนะซิมบ้าลูก4 เดือนนะครบแล้วนะ ฉีดอีก2เข็มนี้กระตุ้นก็ครบแล้วนะโอเค ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องลูก เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว2เข็ม